จงบอกข้อดีของ Everest Sport มา เริ่ม
ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติค่ะ
ไปท้าย LED
ระบบ ROM
ไฟหน้าอัตโนมัติ
ฟอร์ดพัท
ในขอบยี่สิบ
ผมไม่ได้ออกเลย
สัญลักษณ์เอเวอเรสต์บนฝากระโปรงค่ะ
แท่นชาร์จไร้สาย
เออเอาซะ
อะไรวะ เปิดท้าย hands-free
บอกปรับแปดทิศทางไฟฟ้าครับ
เดี๋ยว เกียร์ไฟฟ้า
เก็บไปมาไม่มี
ไฟฟ้าไม่มีแล้วเหรอ
ถ้าเป็นยูยูโรห้าจะเป็น
เกียร์ไฟฟ้า
เปิดเปิดเปิดท้ายได้รีโมท
เบรกเบรกไฟฟ้าคุณวิทย์คุณวิทย์เบรกไฟฟ้า
แม็กยางขอบ 20 ครับ
ยูโรสี่จะเป็น hands-free
แม็กยี่สิบซ้ำครับแม็กยี่สิบซ้ำแม็กยี่สิบซ้ำ
บอกแล้วบอกแล้วค่ะเห็นพูดแล้ว
เครื่องยนต์ที่ประหยัดภาษีครับ เครื่องสองพัน
เอ้ย
ระบบสายพานไทไท timing ช่วย
ระบบกระจก auto jam
ประหยัดน้ำมัน
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ไฟท้าย LED แบบซิงเอแบบ
ดึงไว้ดึงไว้
signature
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ดิสเบรกสี่ล้อ
โชว์ฉุกเฉิน
เบรกไฟฟ้า พูดแล้วพูดแล้ว A B S E B D คุณพี่
ช่วงล่างเป็นโม monotube ครับ
พวงมาลัยไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ช่วงล่างวันลิงก์เนี่ย
วันนี้
เบาะหนังครับผม
monotube monotube
กล้องรอบคันครับ
กล้องรอบคันถือว่าไม่นับนะครับ นับเฉพาะเสริมแพ็ค
เบาะปรับไฟฟ้า
ก็
กระจังหน้ารังผึ้งที่ใหญ่กว่า
แฮนด์ฟรีก็ไม่นับนะครับ
บอร์ดปรับไฟฟ้าเอาแล้ว
คู่แข่งครับ
ถุงลมนิรภัยเจ็ดเจ็ดลูกค่ะ
เอาไป แล้ว
กระจังหน้าผมเราลงไปยังกระจังหน้าที่ใหญ่กว่าคู่แข่ง
เครื่องยนต์เครื่องยนต์ดีเซลสองพันค่ะ
ดู
นี่จะสอง
ดู
เขาพูดอะไรในภาษีไปแล้วไง
เชื่อมต่อฟอร์ดพาส
เอาละ
ป๊าป๊า
ชุดลากจูงข้างหน้าก็ขอลากจูงสองคู่คู่ครับ
ระบบ window jam ค่ะ พูดแล้วจ้ะพูดแล้ว
นี่
พูดแล้วครับ
ไอ้พูดแล้วพี่แหลมพูด
โหมด โหมดขับขี่สี่โหมดครับ
สี่โมดโอเค
ระบบความปลอดภัย ROM
เอาเว้ยโอ้โหนี่เยอะ
แท่นชาร์จไร้สายค่ะ
จะไล่สาย
พี่ดอนพูดแล้ว
พูดแล้ว
พูดแล้ว
ถุงลมนิรภัยเจ็ดคู่
พูดแล้วพูดแล้ว
พูดแล้ว
กระจก widescreen
โอ้
ซ้ายขวาครับ
อืม
โหเล่นไว้เลยเหรอ
เออ เล่นเล่นไวมีให้เล่นเยอะแยะ
หมดยัง
ยังไม่หมด
เยอะยังเหลือเยอะ
หมดยังหนึ่ง
ทำท่าดึงพี่ไว้หน่อย
ISOFIX
อ่าตัวนี้
สอง
แก้หลัง
หนึ่ง
ปัก
สอง
ไปเลี้ยวหน้าหลัง
สาม หมดเวลา คะแนนเป็นยังไงมั่ง
คะแนนผลตามนี้ครับ พี่ดอนเป็นฝ่ายชนะ
พี่ดอนคนไหน
พี่ดอนพี่น้อยพี่ดอนได้หกเอ้ยได้เจ็ดคะแนน บอมสี่คะแนน เบลห้าคะแนน
โอ้
ออนหกคะแนน
อุ้ย
พาห้าคะแนน
โอ้สนุก
ผู้โชคดีในล้างรถก็คือจานบอม
ไปเดินไปข้างหน้าต้องไปล้างรถใช่ไหมครับ
ผมต้องไปล้างรถใช่ไหมครับ ผมต้องไปล้างรถใช่ไหมครับผมไม่อยากไม่เหลือกล้องเลย
ใช่หรอกพูดซ้ำเยอะๆค่าโอนเยอะเลย
ฟอร์ดพิมายจัดให้จ้า